Why you ไม่เอา girl อ่ะ
ไม่เอาผู้หญิง
Why?
Because I'm ผู้ชายเนาะ
แปดพันแปดพันห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
ภายในเวลา
หนึ่งวินาที
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ลุ้นลุ้นเจสันอยู่ เจสันอยู่ชูดดิ แป๊บนึงสิ
เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week ของเรานะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนจะพาทุกคนไปทำงานด้วยกันแบบจุกๆทั้งอาทิตย์เลย นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Main Stand นะคะ ทุกคนกำลังจะมา ถ่ายรายการค่ะนี่วันนี้outfit เรา เรามาถ่ายรายการฟุตบอลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ พี่ๆเขากำลังส่องพระกันอยู่ พอจะแบ่งดูเช่าสักองค์ <laughs> รอดูกันค่ะว่าวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ถ่ายสองรายการ ถ่ายที่ Main Stand เสร็จแล้วเดี๋ยวเราแวะไปหาพี่ท็อปออนท็อปทอยนะคะ ที่เมกาพาซ่านะคะสะพานเหล็ก แล้วก็มีถ่ายกับพี่นิกกี้อีกเป็นรายการฟุตบอลเหมือนกัน โอเค let's go.
เชิง วาไรตี้บันเทิงอะไรพวกนี้แบบจากสาวๆเนี่ย ในในแวดวงของกีฬานะมันอาจจะ
ความมีอิทธิพลต่อการเลือกอะไรมันค่อนข้างที่จะน้อย อย่างเช่น
โชว์ สองสาม
อาจารย์ เมื่อกี้ทำอะไรกันอะ
ไม่รู้ beatbox โชว์
ตอนนี้เรามาที่เมกะนะคะ เมื่อกี้แวะไปหาพี่ท็อปที่ร้าน On Top Toy มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินไปกินข้าว แล้วก็น้องไปขโมยมาจากร้านแล้วหนึ่งอันนะคะ มอนชิชิ
มอนชีโฟน
กระได มอนชิโฟส
เออ
อ่ะ
เปิด
unpack น้อง ตัวอะไรน้อง ตัวอะไรน้อง
please
เสียบัว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว why อีกแล้วอ่ะ
อ๋อตัวเมื่อกี้ไง
you ไม่ได้ like this หรอ
เฮ้ย different เหรอ
Yeah, different. You show ดิ
Better
Why better?
ผู้ชาย อันนี้ผู้ชาย
Why you ไม่เอา girl อ่ะ
ไม่เอาผู้หญิง
Why?
Because I'm ผู้ชายเนาะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
มาหม่ำหม่ำแดงโภชนาค่ะทุกคน เย้
หวัดดีหวัดดีหวัดดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน Hi bro.
Everyone in the world.
หิวมากยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้า แล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จเราก็จะไปช้อปปิ้งกันนะคะในเมกามีเวลาชั่วโมงหนึ่ง
มาแล้วจ้าหมูสะเต๊ะจ้า
แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรายการกับพี่นิกกี้ต่อนะคะ รอติดตามกันด้วย ข้าวรวมคือ
ว้า
หมูแดงหมูกรอบกุนเชียง แล้วก็ไข่
Holy shit.
better better than in Korea.
Oh.
<laughs> Where my money?
ได้หลังก็ดัด
ไง
เสียตังค์นะ
ได้
โดนไปเท่าไหร่จ้าวันนี้
ท่านแรก หกพันห้ากับที่แปะโทรศัพท์แปดพันแปดพันห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ภายในเวลา
หนึ่งวินาที
<laughs>
เกาะหัวไว้
แต่
คุ้มละ
โอเค
ได้ซิมบ้ากับสกากลับบ้านเฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ซิมบ้าปะเนี่ยซิมบ้าหรือหมูฟาซ่าซิม
โอเค
ซิมบ้าดิ
บ้า
ซิมบ้า
ซิมบ้า
หน้ายังแบ๊วอยู่
น่าเหรอยังไม่แก่
ถ้าพ่อจะหน้าแก่กว่านี้ เออพ่อจะหน้าแก่กว่านี้
บูลลี่ บูลลี่สิงโตว่าหน้าแก่นะคะร้านนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ move มาที่สตูกันแล้วนะคะ จากสะพานเหล็กรถติดมาก เฟิร์นเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยละ เพราะว่ารายการบอลสองรายการ เดี๋ยวมันจะรู้ว่าถ่ายวันเดียวกัน <laughs> เลยแบบเปลี่ยนเสื้อซะหน่อย ตอนนี้รอพี่นิกกี้ถ่ายเทปแรกก่อนนะคะ ตอนนี้เทปแรกยังถ่ายไม่เสร็จ เรานั่งรออยู่ข้างล่าง ดีนะไม่ขึ้นไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเจสันขึ้นไป ใครอะใครอะ <laughs> เขาเสียงเขาเทปเราอีก ตอนนี้นั่งรอเดี๋ยวขึ้นไปเจอพี่นิกกี้ให้พี่นิกกี้ทักทายบอกเรานะคะ <sighs> เหนื่อยมากไม่เอาแล้วนะวันละสองงานอะแต่ยังมีวันละสองงานอีกนะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่าเราทำงานขยันกันขนาดไหน จ้างเลยค่ะจ้างเลย
สวัสดีจ้า ปัจจุบันยังเป็นใบเฟิร์นแมนยูหรือใบเฟิร์นบุรีรัมย์ ไม่ได้จริงๆหนูเริ่มต้นจากการดูบอล ของช่องแคบไงน้องหมดเลย เอามันมาว้าววันนี้ ยิ่งแก่ยิ่งดื้อ ลูกสองแล้วนะนิวเนี่ยลูกสองแล้วนะ มือกว้างมือกว้าง
เอาบทมาแจกหน่อย
ครับ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์น
เอางี้ผมว่าถ้าผมถอดเนี่ยมันจะดูแบบว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจสันเข้ามา no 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 คุณมาถ่ายให้เขาเอ่ออ๋อโอ้ยเยอะอีโจ ไปเลยไปเลยไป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  thank you thank you ไม่ชอบเลยสันอ๋อโอเคโอเค
ค่ะของเฟิร์นก็ใบเฟิร์น เอ็น ที ซี ทุกช่องทางค่ะแล้วก็เพจของเราทุกคนก็ใบเฟิร์น Nattacha ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านจิวเวลรี่ของพี่ใบเฟิร์นนะคะ ซึ่งพี่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกัน ซึ่งเฟิร์นเคยไปถ่ายงานกับพี่เขาเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่วันนี้ก็มาเพราะว่าเฟิร์นสั่งแหวนไว้ให้น้องนี่อยู่นี่ แล้วก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ร้านพี่เขาด้วย ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา เก้าโมงครึ่งตื่นเจ็ดโมงวันนี้ นอนไปตอนตีสองเกือบตีสาม สติยังไม่มาค่ะ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวไปสักอีก ไปสักเสร็จแล้วก็มีงานต่อตอนเย็นอีก แล้วพอมีงานเสร็จปุ๊บไปดูไททศมิตรต่อ ดูความวุ่นวายของวันนี้นะคะทุกคน
ลืมไททศมิตร
ลืมไททศมิตร
วันนี้เหรอ
วันนี้ <laughs> แต่ก็ลืมไปแล้วว่าวันนี้มีไททศมิตร โอเคค่ะ เราดูกันชีวิตของคนที่วิ่งงาน ยี่สิบ ล้านงานต่อหนึ่งวันนะคะ ยังไม่จบเท่านี้จนกว่าจะถึงวันที่ สิบเก้า แล้วเราจะได้พักทีเดียววันที่ ยี่สิบ โอ้สวย
เป็นอะไรก็ มนุษย์สร้างได้ จำลองการเกิดขึ้นมาอยู่ในห้องแลบ ทุกอย่างเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน อันเนี้ยคือที่จริงอ่ะมันสามารถ
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นแมนยูค่ะ คือนี่คือถ้าถามว่าอยากให้ใครไปเตะเฟิร์นอยากให้เซโซไปเตะ ชอบสไตล์การเล่นของเขาตอนเขาขึ้นมาใหม่แบบรู้สึกว่าเออเขาแบบเหมือนพาบอลขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
และสำหรับวันนี้นะพวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยพี่กุ๊กได้มีการมายึดอำนาจแทนแล้วยึดไปแล้วโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย
ยังไงทางด้านออนไลน์เนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับทีมใบเฟิร์นมาทีมกล้วยตามคนภายในงานมาดูกันได้บอกเลยว่าเวทีของเราเนี่ยพิเศษแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Thailand Game Show นะคะทุกคนมาที่งาน เอฟ ซี ออนไลน์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครมาหาเฟิร์นเลย แฟนคลับ ทำอะไรกันครับเนี่ย
ลุ้นลุ้นเจสันอยู่ เจสันอยู่ชูดดิ
น้ำนึงสิ
ดูจอบเหรอ
พี่กินไวไหมเนี่ย
เฮ้ย รางวัลของผู้แพ้ค่ะ คนแพ้ต้องถ่ายรูป คนชนะยังไม่ต้องถ่าย เอานี่กลับบ้านด้วยนะไป
ถ้าอยากลองดีก็เชิญเข้า
มาแต่ระวังนะจะไม่ได้แบบอาอาอา ตอนนี้ทำงานเสร็จไปแล้วสองงานนะคะ เมื่อเช้ามาทำกับ เอฟ ซี Online แล้วก็ตอนเย็นทำกับ เอ เอ็ม ดี นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องไปอีเวนต์แดงเดือดอีกคืนนี้ <coughs> แมนยูเจอลิเวอร์พูลนะคะ เฟิร์นไปที่ไฉไลบาร์พระรามเก้าแล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากไฉไลบาร์ก็ต้องไปหาเจดำอีก ไปถ่ายรายการกับเจดำ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศค่ำคืนนี้มาให้ดูนะคะว่า การทำงานในวันแดงเดือดที่เราไม่มีความมั่นใจเลยนะจะเป็นยังไงค่ะทุกคน เอ่อถ้าเริ่มดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมาจากเอ่อศึกแดงเดือดค่ะ ที่ตอนนั้นเฟิร์นก็ยังไม่ได้ดูบอลยังไม่ได้เลือกว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านไฉไลบาร์แล้วนะคะ
เตอร์เคสอะแทงต่อ และดูจังหวะเสียว
ทุกคนตอนแรกคือวุ่นวายมากเพิ่งจะมีเวลาว่างตอนนี้ก็ครึ่งหลังแล้วนะคะครึ่งแรกเรานำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกโคตรจะบ้านะคะทุกคน
คือ คือมันมีช้างขาไว้เลยจังหวะโซโลทูครับแล้วมันไปยัน ต้องหดลงนิดนึงนะเสียบแล้วต้องเก็บขานิดนึง
ก็ มาแจกของรางวัลเนาะแล้วก็พูดคุยกับแฟนๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะว่าค่ำคืนนี้เป็นยังไงจ้า
นี่ เห็นแล้วเจ็บแทนครับ ถ้าเป็นไทยลีกเป็นไงฮะ ไทยลีกก็สาวแล้วโอ้โหนี่ผมเพิ่งไปภาคไทยลีกมาเหมือนกัน
หวังว่าเราจะได้สามแต้มในตอนจบนะคะ
ปิงปองเจอดอกูนะครับกระชากหนีมาได้เปิดย้อนไปซ้าย
หลังจากที่เราโดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะคะ เกือบโดนอีกแล้ว
ลูกนี้
ตอนนี้นะคะแฮร์รี่แม็กไกวร์
สะบัดง่ายไปหน่อยครับโคดี้คักโป
มาทำประตูขึ้นนำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งที่สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ตอนนี้ทดเวลาแปดนาทีนะคะทุกคน
เปิดย้ำมา
ตอนนี้เหลืออีก สามนาที
กันได้
สวดมนต์แล้วแฟนแมนยูตอนนี้สวดมนต์แล้วนะคะ
มาที่โซโบ
เพราะว่าลิเวอร์กระบุกไม่หยุด
โลของแฟนแมนยูครับไอโล เก่าจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่ง โอ้โห เซอร์ไพรส์จริงๆครับ
ชนะแล้วทุกคน
นี่แล้วนี่คือผ่านทั้งหมดเลยใช่ไหม ก็คือกินได้เลย นะไม่ได้มีแค่เจ๊คนเดียวมีเพื่อนรักของเจ๊ด้วยใบเฟิร์นแมนยู สุดยอดเลยถือว่าใช้ได้ส่วนตัวเจ๊ชอบนะแต่ว่าเพิ่งนัดที่สองเพราะฉะนั้นแฟนผีทุกคนใจเย็นๆนะจ๊ะให้เวลาน้องมันปรับตัวไปเรื่อยก่อนเจ๊ให้เจ็ด